สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว คำเตือนนะคะ ทางช่องนะคะ เป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะ มาค่ะ ลาวพัฒนานะคะ เมื่อวานลงไปให้รอบนึงนะ แต่ว่านี่มาเพิ่มชุดแค่เฉยๆนะทุกคน 03 06 09 92 95 98 รอบที่ผ่านมาได้19นะทุกคน แบบไม่ได้ลงในนี้ให้ ไปตามใบนะทุกคน อืม อืม ชุด 0904 1407 3645แล้วอะไรนะ เขียนยังไงไม่ให้พองงไหม 09417 นี่ 03 06 09 92 95 98 40 43 47ค่ะ โอ้10 14 17ทุกคนวินเอาเด้อ ลาวพัฒนานะคะทุกคน ประมาณนี้ ชอบตาม ไม่ชอบผ่าน เดี๋ยวผมเขียนนี้ก่อนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ 0914 0914 ค่ะ นี่ไงวินจากในนี้ไง เห็นไหม 0914 ในนี้เห็นไหม 1407 อยู่ในนี้นะ ที่วินอ่ะ เห็นไหม 0904 ก็อยู่ในวินหมดแล้ว 0914 ก็อยู่ในวินนะ แล้วก็ 1407 ก็อยู่ในวิน ก็ไม่รู้จะวิน 4 ตัวให้ยังไงนะทุกคน แล้วก็ถ้านอกเรื่องก็จะเป็น 3645 นี่แหละค่ะ นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ชอบศูนย์ไปศูนย์นะ ชอบทุกคนนี่ ไปอันนี้นะทุกคน หนูจะนี่ให้นะคะ เดี๋ยวนี้ แก้วชอบ ชอบ ชอบ 149 มันตรงกับอะไรสักอย่างนี่แหละ เดา <laughs> อาจารย์เดานะทุกคน นี่ประมาณนี้นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ